มาดูข้าวที่เพาะไว้ครับ เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่นะ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ แต่ว่าก็เกิดไม่ค่อยดีอ่ะ ต้นสีแดงยังอยู่ อ่ะเป็นข้าวสีชมพู ข้าวพิงชมพู เกิดไม่ดีครับเราเรียนรู้นะ เราหัดทำนะ ก่อนที่เราจะทำเป็นทำได้ดีมันไม่ใช่เรื่องง่าย เราต้องดูสาเหตุว่าที่มันไม่เกิดนี่เป็นเพราะอะไร <laughs> นะ ทางนี้ยิ่งแย่ใหญ่เลยไม่เกิดนะครับ เนี่ยไม่เกิด ดูสิครับว่ามันเป็นเพราะอะไร เราศึกษาการเรียนรู้อันนี้มาทำใหม่ อันนี้ทำใหม่ละ โอเค